สำหรับการเลือกตั้งในปี 69 นี้ไอซ์รักชนกบุกถิ่นกำแพงเพชรปะทะคารมเดือดงัดข้อกับไผ่ลิกซึ่งในระหว่างการหาเสียงนะครับผมก็มีช็อตเดือดปะทะกันกลางตลาดทันทีที่ไอซ์รักชนกนะครับผมจากทางพรรคประชาชนหรือพรรคส้มนั่นเองนะฮะได้ลงพื้นที่ช่วยลูกทีมนั้นหาเสียงในเขตหนึ่งบริเวณตลาดบขสกำแพงเพชรก็เจอนะครับรับน้องทันทีมีป้าคนนึงนะครับผมบุกเข้ามาฉะนะฮะมีป้าท่านหนึ่งนะฮะได้ปรีเข้ามาเตือนแรงกับไอซ์รักชนกว่าอย่าก้าวร้าวนะฮะและให้ไปเช็คข้อมูลของพี่ไผ่ลิกให้ดีก่อนที่จะกล่าวโจมตีนะฮะและก็มีลุงคนหนึ่งตะโกนสวนว่านะครับผมเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปกองทัพและเรื่องการด้อยค่าทหารซึ่งก็เป็นหัวข้อยอดฮิตที่เราได้ยินกันมานับครั้งไม่ถ้วนนะฮะเกี่ยวกับพรรคส้มในเกี่ยวกับกรณีนี้นะฮะซึ่งทางไอซ์รักชนกนะครับผมก็ได้โต้กลับนะฮะพร้อมกับทั้งยิ้มสู้และขอบคุณที่มาแสดงความคิดเห็นพร้อมย้ำว่าปีนี้พรรคประชาชนนั้นเอาจริงฮะซึ่งนโยบายดังกล่าวที่ได้กล่าวไปนะครับผมจะเป็นนโยบายขายฝันหรือสามารถทำได้จริงนะครับถึงแม้ไอซ์รักชนกนะครับผมจะโดนลองของแต่ก็ได้งัดไม้ตายสู้ด้วยนโยบายการเกษตรและที่ดินนะฮะหวังที่จะซื้อใจชาวกำแพงเพชรได้มีการอัดฉีดเกษตรกรนะครับผมมีการสนับสนุนเงินสูงสุด 1,750 บาทต่อไร่นะครับผมรวมค่าไม่เผาตรวจดินและปลูกพืชบำรุงนะฮะและมีโครงการนะฮะล้างหนี้ให้คนแก่ปลดหนี้เกษตรกรวัย 70 ปีนะครับเพื่อตัดวงจรความจนและมีการดันเท้งณัฐพงษ์นั่งนายกรัฐมนตรีนะฮะชูนโยบายเปลี่ยนโครงสร้างตำรวจทั้งระบบนะฮะและมีหมัดเด็ดส่งท้ายถึงเจ้าถิ่นนะครับซึ่งบรรยากาศปราศัยริมแม่น้ำปิงนะฮะช่วงค่ำคนแห่ฟังนับพันและไอซ์รักชนกนะครับผมทิ้งท้ายแบบเจ็บแสบถึงเจ้าของพื้นที่อย่างไผ่ลิกว่าขอให้พี่ไผ่สมหวังในเรื่องอื่นๆแทนเพราะเรื่องเลือกตั้งรอบนี้พี่ไผ่อาจจะต้องผิดหวังนะคะซึ่งกระแสพรรคประชาชนมาแรงนะฮะประกาศมั่นใจพร้อมกว่าสสเข้าสภาซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นดราม่าที่ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะซึ่งยังมีประเด็นดราม่าที่ต้องติดตามต่อนะฮะกรณีน้องๆทีมหมอนทองวิทยานะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องแก้รัฐธรรมนูญซึ่งไอซ์รักชนกนะครับผมวอนสังคมอย่ากดดันเด็กที่กล้าแสดงออกอย่างถูกต้องเพียงเพราะเห็นต่างกันทางการเมืองและศึกกำแพงเพชรครั้งนี้นะครับผมจะเป็นช้างชนช้างหรือมดล้มช้างเรื่องนี้ต้องติดตามและจับตาดูกันต่อไปฮะ